ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณยายให้มาคุณยายคนไหนฮะ คุณยายขอบคุณมากครับนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ ขอบคุณครับเดี๋ยวแม่ไปคอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตที่ไหนฮะ วันนี้ใช่ไหม ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมน้องลีโออธิปนะครับผมขอทักทายอีกรอบหนึ่งนะครับผมชาวนครปฐมทุกท่านวันนี้นะฮะวันนี้ชื่นใจแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับที่ได้มานะฮะเพลงที่จบไปเมื่อครู่นะครับผมหมดดวงฤทัยนะฮะเป็นเพลงใหม่ของน้องโลเองนะครับผมรู้จักกันไหมฮะ เคยฟังกันไหมครับ ถ้าเคยฟังขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ เคยฟังนะมีโบกไม้โบกมือด้วยใครไม่ส่งเสียงก็โบกไม้โบกมือนะครับน่ารักมากฝากด้วยนะครับผมเพลงหมดดวงฤทัยนะครับผมเข้าไปฟังได้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้แล้วนะฮะ อ่ะเพลงที่2นะครับผมเดี๋ยวฝากเป็นแนวอีสานบ้างนะครับผมมานะฮะ ขอบคุณครับ น่ารักมากวันนี้มาก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นเคยนะฮะน่ารักมาก เพลงนี้ครับอาชีพอกหักฮะ อาชีพคือการอกหักหน้าที่รักก็คือทำใจ โอที่คือการห้องไห้ สิ่งที่ได้ก็คือน้ำตา ขอบคุณครับ ถ้าเลือกได้อายก็อยากเป็นคนที่สมหวัง ถ้าเลือกได้อยากเป็นทุกอย่างของเจ้าได้บ่ ความหักที่ซอยกันสร้างเส้นทางที่เคยตั้งต่อ แต่มือนี้เจ้าโอละนอเตยลาบ่บอกอาย เว้าน้ำเขาบ่จักนาทีก็ยังว่าเขาดีคักหลายบัดคนที่เฮ็ดน้ำเจ้าเกือบตายจนมือสุดท้ายจังได้หัว ขอบคุณครับอาชีพคือการอกหั หน้าที่รักก็คือทำใจ โอ้ที่คือการห้องไห้ สิ่งที่ได้ก็คือน้ำตาแบ่งเป็นรายจ่ายก็เสียเจ้าหันเด น้องลาจนสุดท้ายก็ได้หู ว่าโอ้ย ความหักที่มันมีค่าบ่ต้องตอบแทน โอ้มีป้ายไฟทางนี้ด้วยขอบคุณมากๆครับ ขอดูป้ายไฟสูงๆหน่อยได้ไหมฮะใครที่มี น่ารักมาก ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เว้านำเขาบ่จักนาทีก็ยังว่าเขาดีคักหลายบัดคนที่เฮ็ดน้ำเจ้าเกือบตายจนมือสุดท้ายจังได้หัว โอ้ ย อาชีพคือการอกหักหน้าที่รักก็คือทำใจ โอ้ที่คือการห้องไห้ สิ่งที่ได้ก็คือน้ำตาแบ่งเป็นรายจ่ายก็เสียเจ้าหันเด น้องลาจนสุดท้ายก็ได้หัว โอ้ยขอบคุณครับความหักที่มันมีค่าบ่ต้องตอบแทนขอบคุณครับ อาชีพคือการอกหักหน้าที่รักก็คือทำใจโอ้ที่คือการห้องไห้ โอ้ ยอาชีพคือการอกหักหน้าที่รักก็คือทำใจ โอ้ที่คือการห้องไห้ สิ่งที่ได้ก็คือน้ำตาแบ่งเป็นรายจ่ายก็เสียเจ้าหันเด น้องลาจนสุดท้ายก็ได้หัว ความหักที่มันมีค่า บ่ต้อง ตอบแทน ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ